ข้อต่อไปครับ จากรูปวัตถุอยู่บนพื้นระดับถูกกระทำด้วยแรง F ทำมุม 60 องศากับแนวระดับ ขนาดของแรง F เปลี่ยนแปลงตามการกระจัดในแนวระดับดังกราฟ จงหากำลังในการทำให้วัตถุเคลื่อนที่ได้ทาง 40 เมตร ในเวลา 10 วินาที กราฟเป็นแบบนี้นะครับ ก็เป็น มุมนี้เป็น 60 องศานะครับ แล้วก็เป็นกราฟ FS 20 10 20 30 40 นะครับ มาเริ่มกันเลย จะเห็นได้ว่าข้อเนี่ยกราฟ F เนี่ยไม่คงที่คือแรงเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆนะครับ และก็แรงนอกจากนั้นเนี่ยแรงก็ยังไม่ได้กระทำในทิศเดียวกับการกระจัดอีก เพราะว่าการกระจัดเนี่ยทิศไปทางทิศนี้ใช่ป่ะ แต่ว่าแรงเนี่ยมันดึงขึ้น ทำมุม 60 องศากับแกนราบใช่ป่ะครับน้อง เราก็ต้องมาวิเคราะห์กันหน่อยครับ จากโจทย์เนี่ยเขาให้หากำลังคือ P ครับ P เท่ากับ Fs ส่วน T คือสูตรของมัน หรือ P เท่ากับ W ส่วน T นั่นเอง กำลังคืองานใน1หน่วยเวลาครับ ซึ่ง W อ่ะมันเท่ากับ Fs cos theta เนี่ย มันจึงเป็น Fs cos theta ส่วนด้วย t ก็คือสูตรของกำลังนั่นเอง โอเคนะ จากโจทย์เนี่ยเขาบอกว่า F เนี่ยคือแรงดึง แรง F เนี่ยคือแรงดึง ซึ่งจะเห็นได้ว่า แรง F เนี่ยมันไม่ได้กระทำในทิศ ขนานกับ การกระจัด ดังนั้นเนี่ยถ้าเราหาพื้นที่ใต้กราฟเนี่ย ก็คือค่า Fs ใช่ป่ะครับ แต่อย่าลืมว่าเราต้องเอาค่าที่ได้จากพื้นที่ใต้กราฟหรือค่า Fs ตัวเนี้ยมาคูณด้วย cos 60 องศาด้วย เพราะว่า เราต้องไม่ลืมว่า F ตัวเนี้ยทำมุม 60 องศากับเวกเตอร์ S นั่นเอง ตรงนี้เราจึงต้องคูณเข้าไปด้วย ตรงนี้คือที่สำคัญเลย โอเคนะครับ ถ้าเราวาดรูปเนี่ยก็คือตามเนี่ยเลยครับ F เนี่ย มันทิศทำมุมใดๆเนี่ยตรงเนี้ยถ้าเราจะหางานจากรูปเนี่ยก็คือ W เท่ากับ Fs cos 60 ใช่ป่ะน้อง เพราะว่า เวกเตอร์ F กับเวกเตอร์ S เนี่ยมันทำมุมกัน ระหว่างหางต่อหางเนี่ย เป็น เป็น60องศาใช่ป่ะครับ ก็แทนค่าไป ดังนั้นเนี่ยเรามาหาพื้นที่ ของสี่เหลี่ยมรูปนี้ก่อน จะเห็นได้ว่ารูปนี้เป็นสี่เหลี่ยมคางหมูใช่ป่ะ พื้นที่ของมันเนี่ย จึงเท่ากับเศษ1ส่วน2คูณผลบวกด้านคู่ขนาน แล้วก็คูณด้วยสูงใช่ป่ะครับ เริ่มกันเลย ผลบวกของด้านคู่ขนานคืออะไรครับ ตรงนี้เป็น20ตรงนี้เป็น40ดังนั้นเนี่ย ก็เป็น20บวก40คูณสูงสูงก็คือระยะนี้ใช่ป่ะครับระยะนี้ก็คือ20ก็จบ2ตัด20ได้10ครับ20บวก40ได้60คูณ10เป็น600จูล แต่ถ้าตอบ600จูลเนี่ยก็ยังผิดอยู่เพราะ600จูล จะเป็น600จูลเมื่อ F ทิศเดียวกับ S หรือพูดง่ายๆคือเซตาเป็น0โอเคนะครับ F ที่เดียวกับ S หรือพูดง่ายๆคือเซตาเป็น0แต่ข้อนี้เซตาเป็น เท่าไหร่ครับเป็น60องศา เราก็ต้องเอาค่าที่ได้เนี่ยคือค่า W เท่ากับ Fs cos เซตาเนี่ย Fs มันเป็น600จูลเนี่ยต้องเอามาคูณกับค่า cos เซตาซึ่ง cos เซตาคือ cos 60หรือ cos 60เนี่ยพูดง่ายก็คือเป็น1ส่วน2คำตอบที่ได้จึงเป็น300จูลนะครับ โอเค จะเห็นได้ว่าข้อนี้เป็นข้อที่ใช้กราฟแต่ว่าถ้าน้องมองแต่กราฟไม่ดู เวกเตอร์ของแรงหรืออย่างอื่นประกอบด้วยแล้วเนี่ยผิดเจ๊ง ชัวร์โอเคนะก็ ต้องสนใจด้วยอ่ะเดี๋ยวก่อน ถ้าพี่ตอบแบบเนี้ยก็ยังผิดครับ เพราะว่า เขาถาม เขาถามเป็นอะไรครับเขาถามเป็นกำลังใช่ป่ะ พี่ต้องเอาจาก P เท่ากับ W ส่วน T พี่ต้องเอางานเนี่ย มาหารด้วยเวลาก่อนซึ่งเวลาเขาบอกกำหนดมาเป็น10วินาทีใช่ป่ะ พี่เอา10มาหาร ก็ได้30วัตต์ครับ งานพลังงานหรือกำลังเนี่ยก็จะมีหน่วยเป็นวัตต์นะครับ ก็จำไปเลยโอเค ก็จะตอบ30วัตต์เป็นคำตอบนะครับ นะ ข้อนี้ก็สนใจทิศทางกับสนใจกราฟด้วยทิศทางทำมวล60เราก็ต้องเอามาคูณ cos 60ข้างหลังนั่นเอง ตอบ P เท่ากับ30วัตต์เป็นคำตอบสุดท้ายครับข้อนี้